เจ้ารถบัสจัดอีกแล้ว นกเอี้ยง หมานจริงๆ เลย เนี่ยเพิ่งเอาออกต่อนะครับเนี่ย เพิ่งเอาออกต่อครั้งแรกครับ เจ้ารถบัสปีนี้ ติดอีกแกะ ปกติเขาติดสารพัดนกอยู่แล้วครับ ตั้งกดปูดก็เอามาแล้ว เขาวงกาวาว ทรงแซงแซงแซว เขาหยงเขาใหญ่เขาไฟ กรอดเกลือดอะไร เอามาหมดทุกชุดนกเลยนะครับ วันนี้เอาออกก็ติดอีกแกะ นกเอี้ยง หมานจริงๆ ครับ หมานคัก เอาออกนี่ นกอย่างอื่น สารพัดนกติด ติดสาดเลย ไปครับ ไปปลด หมานจริงๆ ก็ไอ้นกอย่างอื่นนี่ นี่ครับ เอี้ยงดำนะครับ เขาติดหมดทุกนกแล้วนะครับ ปีนี้เอาออกก็ฉลองนกเอี้ยงเลย เอา รถบัสเอ้ย รถบัส ไป ไป ไปเถอะ ไป สวยซะด้วย สวย สวย แงก แงก สวยครับ ไป เดี๋ยวไว้คืนครับ ครับ ก็ไว้คืนนะครับ ต่อไว้คืนครับ เพื่อจะได้อีกาครับ มันมีกาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวคอยลุ้นกันครับ